วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ปามเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาที่อำเภอพระแสงมาพบเกรรษตรกรที่ใช้ผิดพัพนโฟทีนะครับตั้งแต่ปีพศ2560ยันปัจจุบันนี้ปีพศ2564เป็นใครไปไม่ได้เลยครับเกรรษตรกรผู้น่ารักของเราครับคุณลุงจี๊ดคุณลุงคอนเทพสโพคุณลุงครับสวัสดีครับเราดีครับ ปลามากี่ปีแล้วครับ3-5ปี35ปีสาปีคุณลุงปลูกปลามกี่ไร่นะลุงลุงปลูกปลามทั้งหมดร้อยไร่ร้อยไร่ก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีจนกรวกะทั้งไอ้แปลงที่เรายืนอยู่นี้เนี่ยมันสิบแปดปีคือปลามันจะออกลูกเวียนกันเดี๋ยวลูกเวียนกันแปลงนี้หมดแปลงน้นมีแปลงนี้หมดแปลงน้นมีมันเวียนกันเราไม่อดทั้งปีแต่มัยก่อนปลูกทีเดียวหมด เวลามันหมดมันหมดเลยเงินก็หมดทีนี้เอาวิธีใหม่แล้วปลูกปลูกไล่กันเลยนะแต่ละปีแต่ละปีแล้วมันก็โตโตไล่ไล่กันแหละเห็นว่าตลอดระยะเวลา30กว่าปีนะคุณลุงปลูกปลามาใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้หลายยี่ห้อมามีเซลมีอะไรเข้ามาขายเยอะแยะเลยลองมาเยอะเลยใช่ไหมฮะทำไมได้เยอะแล้วเยอะแล้วตั้งแต่จากใส่ทีละสองร้อหมื่นกลายเป็น ทีละแสนก็<อ>ไม่ไหวเราก็ต้องคิดหาวิธีอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาที่เพ<อ>ื่อลดต้นทุนร้อยมากที่ด้วยเหมือนกันความประทับใจของทีที่คุณลุงเคยเล่าให้ฟังว่ามันมันแปลกไปจนดีใจที่เห็นแล้วเ,เห็นเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้มันมันเป็น<อ>ยังไงครับหลังจากเราฉีดโฟทีนะฉีดครั้งแรกเลยมาถึงเอาละลายน้ำเลยผมก็มาฉีดฉีดครั้งแรกไม่เห็นอะไรเลยครั้งที่สองก็จะไม่เห็นอะไรเลยปกติแต่พอครั้งที่สามเราจะเห็นแล้วทางปาม ทางป่ามันจะตรงขึ้นบนนะขึ้นบนฟ้าอและเมื่อะห้อยนิดหน่อยแต่หลังจากทิ่ดโฟร์ทีมันห้อยมันบานมันบานมันดอกไม้อะพอบานมันดอกไม้ไอช่อดอกไอทลายอะไรมันก็มีพื้นที่แบบแทรกออกมาทีนี้ผมแทรกออกมาทลายมันจะใหญ่ทะลายมันจะใหญ่จากป่ามันจะออกดอกคู่ครั้งหนึ่งดอกเมียครั้งหนึ่งคู่ครั้งเมียกันสลับกันด้วยนะแต่หลังจากถิบดโฟทีไป มันจะ้อนทลายขึ้นมามีตัวเมียแล้วก็เมียแล้วก็เมียผู้ไม่ค่อยมีอ้โผู้ไม่ค่อยมีลูกก็เป็นรบอบโคเราก็ตัดได้เรื่อยค่าเฉลี่ยของจันเมียจะเยอะขึ้นเยอะเยอะ<ๆ>กว่าเดเยอะขึ้นกว่าเดิมแหะถ้าฉีดในรอบโคเลยไลยเป็นสามสี่ 3, ชั้นเนี่ยโอ้โหนี่คือความประทับใจชัดเจนนะครับก็คือ ทางมันเทางมันเปิดกว้างขึ้นทางเปิดกว้างขึ้น,นแสงก็ส่งถึงยอดอแทนที่จะออกผู้เยอะก็ออกเมียเยอะออกเมียเยอะก่อนลุงทำดุลิติแปรแปลงนี้ยี่สิบเป็นไรนี่ลุงจะตัดได้ครั้งนัมาเยอะแล้วนะในหนึ่งปีเมื่อก่อนเรารวมแล้ว30ตันต่อปีกลายไปเป็น50ิตันต่อปี ปุ๋ยยาลุงลดไปเยอะไหมครับปีแรกนะปีแรกลุงใช้โพทีลุงก็ใช้ปุ๋ยด้วยนะแต่ว่าใส่ปีละสองครั้งแล,แล้วปีที่สองปีที่สามปีที่สี่นี่ลดเหลือปีละครั้งปีละครั้งแล้วอย่างก,กี่โพธินะลุงครับออลองบอกผู้ชมนิดนึงครับความประทับใจและเชิญชวนให้ค่อยใช้ครับเมื่อเมื่อลองใช้ดูแรกๆจะไม่ติดใจนะครับแต่ว่าหลังจากใช้ไปแล้วเป็นปีปีแล้วจะรู้เลยว่าผลผลิตเรา เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยฮะทีนี้พอผลผลิตมากขึ้นเราก็อุ้มสมบูรณ์นะไม่อึดอัดเหมือนเมื่อก่อนตัดทิ้งได้เกล็ดตันก็ไม่ไหวเหนื่อยแต่พอขึ้นสิบกว่าตันก็เอแอบนั่งยิ้มคนเดียวเรื่อยๆไะครับวันนี้ทีมงานโพธิีต้องขอขอบพระคุณคุงลุงจี๊ดนะครับสวัสดีครับวันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ